แคมป์บอลไทยสัปดาห์นี้เนี่ยเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นแคมป์ติดแอร์
โอ้โห หรูหรา
นะ
มากมาย
โอ้หรูหรามากไอ้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะจัดเต็มเลย
เรื่องอะไรบ้าง
ทุกมิติของฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่
ทุกมิติด้วย
ความพร้อมของการจัดการแข่งขัน
ชอบ ชอบความพูดทุกมิติ
การแข่งขันในฤดูกาลนี้มันจะเข้มข้นขนาดไหนดูผ่าน
ฮะ
True ไอดี True Vision Now
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้น True Vision อดเมื่อไหร่ผมจะได้ดูไทยลีกผ่านทีวีปกติ
เลยพูดพูดผ่านผ่านเลย
เมื่อไหร่ผมจะได้ดูไทยลีกผ่านทีวีปกติทันที เว็บไซต์ไทยลีกให้มันได้เรื่องหน่อย
อ่ะไม่ได้เรื่องไงก็ดีอยู่แล้ว
โปรแกรมการแข่งขันกว่าจะอัพอัปเดตให้มันแบบไวๆหน่อย
โปรแกรมการแข่งขันเขาก็อัพอยู่แล้วอะ
ก่อนก่อนเปิดสนามหนึ่งสัปดาห์ยังไม่เห็นเลย เอางบประมาณส่วนหนึ่งไปทำให้มันดีๆได้ไหม
เออใช่
เว็บไซต์เนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตา
ถูก live score เนี่ยทำไปเถอะ
เออ
บอลตอนทีสามเตะเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะเช็คผลที่ไหน
ใช่ใช่ใช่
พี่ไปอ่านชื่อทีมทีสามภาษาอังกฤษเนี่ย ผมบอกเลยว่า <laughs> อ่านไม่รู้ไม่รู้จักเออ
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
อ่า
มันก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยการแข่งขันเนี่ยผมว่ามันน่าจะสนุกมากขึ้น
เอาเป็นว่าความคึกคักจากภาพรวมก่อนนะพี่เบิ้ลก่อนจะไปเจาะตัวการเสริมทัพเป็นยังไงในภาพรวม
ครับ อ่า มันก็รวมไปถึง ลุ้นแชมป์ได้เลยนะพี่ว่ามันผนวกรวมได้เลยเพราะว่า
อืม ฮะ
ถ้าดูจากการเสริมทัพแล้วก็เต็งแชมป์เนี่ย
อืม
บุรีรัมย์ก็ยังเป็นที่หนึ่ง